ผม HeroSumoGame ครับ
วันนี้ผมมากลับกลับมาดองคอทีอีกแล้วนะคะ
อีพี อะไรครับ
อี พี หก
Yes sir ครับก็เล่น อี พี หก รอบนี้ผมจะผ่านไปถึงจัมโบ้ให้ได้ ต่อจาก อี พี ห้าที่ผมเจออะไรครับ ขึ้นรูปให้นะ นี่ Seeker ครับ บอกเลยตึงจัดทุกคน ผมพลาดแค่นิดเดียวผมเผลอไปแบบ กระโดดตกซะงั้นน่ะ รอบนี้ผมต้องผ่านให้ได้เลยโอ๊ย
พี่อยู่ไหน
ผมขอขอเรียกว่ากีซาลีน กีซาลีนสคริสแล้วกันนะ <laughs>
พี่อยู่ไหน
เดี๋ยวตายไปสิ
พี่อยู่ไหน
อยู่ห้องใหม่แล้ว
พี่จะ
น้องพี่เจอถ่านไฟฉายครับ
ไหน
อยู่ในห้องใหม่แล้ว
อยู่ห้องใหม่ตรงไหนเนี่ย
น้องเห็นหรือเปล่า
เนี่ยไหน
ตามมาตามมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหน
มันมีตัวเกาะหัวอยู่ สาดไป นี่อีกตัวหนึ่ง
ไหนอะ
นี่ตัวหนึ่งอย่าพี่โยนเอง นี่โป้งเห็นช็อต นี่ถ่านไฟฉายอยู่ไหนแล้วนะ หุ้ย ใครมันมาจ่อหน้า
เคเต็มแล้ว
ถ่านไฟฉายเก็บแล้วเนาะ น้องมาเก็บถ่านไฟฉายเร็ว
เคแต่พี่พี่ถ้าเอาพี่เอาพี่เอาเลยนะเพราะน้องมีเต็มแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หมายถึง อันเนี้ยถ้าเป็นแผลอะ
เออโอเค
เต็มแล้ว
รูท
อันนี้ก็เต็มแล้วนะพี่
โอเครับตะ น้องรอบนี้นะครับ ผมจะให้น้องเป็นสายเขาเรียกว่าอะไร ตุนของนะครับ น้องผมจะมีสองอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมขึ้นมาให้ สองอย่างนี้เลย
นี่ครับ
เจอถ่านไฟฉายแล้ว มันก็เหมือนเดิม
ใช่
โอ้ย เจอปัตเตอร์ เก็บได้ไหม
มัน
เต็มเลย
มันโยนแล้วผม
เอ้า เพื่อ
โยน
ไม่เป็นไรหรอก
ผมเก็บแล้ว
มันต้องมีไอกีซาลีนสคริชแน่ๆผมขอเรียกว่ากีซาลีนนะครับ
ใช่ ต้องพูด
สคริช ลัช ขอเสียงก่อน Let's go let's go โอ้ย โอ้ย ทุกคน ผมกำลังเล่นอยู่นะ ผมพยายามจะไม่ตัดคลิปนะครับ
พูดไหมอ่ะ
ผมจะพยายามไม่ตัดคลิป โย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 
พี่เอาเจ้านี้พี่ น้องรู้พี่จริงพี่มาเร็ว
ไหนไหนไหนโอ้ย ทำไม ไม่มีประตูห้อง ทำไมเหรอมันดีอะ เออเออเออสักคริชใคร อึ๊บ
โอเคมา
โอเค
Thank you
โยมเพื่อความสว่างครับ
พี่ขอบคุณนะ
สครออีกอ
ปิ๊บ
อ๋อนี่ ห้องสิบสองเนาะ
รอด้วยพี่ พี่รอด้วย
เอ้า แล้วไหนอันที่โยนอะ
ไหนอะ
โยเอาไม่โยน แล้วทำไมมัน แล้วทำไมมันเอ่อ มาเรืองแสง
ไหน
มาเรืองแสง
ไหน
ทำไมของผมมันถือแล้วมาเรืองแสงอะ
ไหน
ดูดิ ผมเปิดไปห้องใหม่โอเค อืม เพิ่งเกิด
เดี๋ยวโยนเหล้าแดดไปให้ดูไหม
โอ้ ย โอ้ยเดี๋ยวผมฆ่าไปฮะนะ ทุกคน มันมีแอมบูชด้วย
ใช่ผมรู้แล้วผมเคยดูในคลิป
พระเจ้า โอ้ยากยากยากผมเจอแอมบูชพระเจ้าพระเจ้า
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
โอ้ยผมปวดหัวเลยโอ้โหดู ดูดูดูนี่พยาน พยานยืนยันเลยอะ ไปเริ่มใหม่ทุกคนทุกคนเดี๋ยวผมรอบนี้ผมจะเป็นสายตุนบ้าง แล้วก็เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เจอซีกเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าแต่ก็ต้องผ่านให้ได้ทุกคน โอเค let's go ผมอยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะแอมบูชโหดมากมันมาแบบไม่รู้ตัวเลยโอเคทุกคนน้องสโม่เบาเสียงนะครับ ผมมาถึงแล้วนะกับน้องสโม่ด้วยเราจะไปไปด้วยกันน้องสโม่กระโดดตามพี่นะ
เค
มา
ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วอ่ะ
มาลุย สู้ๆเว้ย
น้องตื่นเต้นมาก
สู้ๆสู้ๆทำได้ครับทุกคน
เอ๊ะ
มา มาลุยกัน
แต่ไม่รู้เลยว่าผมจะผ่านมาอย่างนี้
เฮ้ยไอ้ฮีโร่มาอีกแล้วเหรอวะ
โอ้พี่มาทีนี้
กระโดดนะกดกระโดดนะ ตาย
ทำไมมันไม่มีกฎกระโดด
ไม่รู้ว่าสิเอาน้องสมมุติตายเขาทุกคน
ไม่ มันไม่มีกฎกระโดด
เอาเหรอแสดงว่าต้องเล่นคนเดียวอะดิ โอเคผมจำนะผมจำ มันเล่นได้แค่คนเดียวเนี่ยซีกเนี่ย มาทีนี้ถึงตาผมแล้วผมต้องรอด
น้องขอขับรถหลังได้ไหม
เออลำบาก
ได้ไหมอ่ะ
เอานะ
ได้ไหมอ่ะ
พี่ โอ้ยเกือบเกือบเกือบ
แม่ไหน
นะพี่เล่นเอง
ลา
ไม่ได้ มา มันไม่มีเลขโอ้ย อะ โอ้ let's go
คือใช่อะ
เฉลียวเฉลียว มารอบนี้ผมต้องรอด อย่า ผมต้องเจอกัมโบให้ได้ อือ ทางไหนวะเออถูกแล้วถูกแล้ว โคตรเกือบเกือบเกือบต้องตามนีออนไปแล้วครับ เอ๊ะเอ๊ะ ผิดทาง เอ้า
พี่ก้มทำไมมันไม่มีที่ให้ก้ม
พระเจ้า โอ้ย
พี่มันไม่มีที่ให้ก้ม
อีกัมโบไม่ได้เจอสักที
พี่ พี่มันไม่มีที่ให้ก้มจ้ะ
ใช่ครับโอ้โห
พี่กดผิดเหรอ
ผมนี่เศร้าเลย
พี่กดผิดใช่ไหม
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้อีกรอบ เล่นให้อีกรอบเอาไหมครับ มา
แต่ผมขอดาวฟอนหนึ่งแล้วกันนะ
ไม่ได้
รอบเนี้ย
งั้นขอจบคลิปเป็นเท่านี้เดี๋ยว EP เจ็ด มาลุ้นกันว่าจะเจอกัมโบไหม
พี่พี่พี่ พี่มาเล่นเกมนี้กันไหมอ่ะเก็บ
นะครับนะสวัสดีครับ
ค่ะบายบาย